วัดปรมัยยิกาวาสเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร ตั้งอยู่ที่เกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นวัดโบราณ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้น ภายหลังจากการขุดคลองลัดแม่น้ำเจ้าพระยา ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ และเนื่องจากในบริเวณที่ตั้งวัดอยู่ตรงหัวแหลมระหว่างคลองลัดเกร็ด และแม่น้ำเจ้าพระยาเดิม ชาวเรือจึงเรียกว่า วัดปากอ่าวจนเมื่อปีพ.ศ. 2317 ชาวมอญที่อพยพเข้ามาได้ขนานนามวัดว่าเพียมู่เกี้ยเติ้ง จนกระทั่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จพระราชดำเนินมาถวายผ้าพระกฐิน และทรงบูรณปฏิสังขรณ์พระอาราม พร้อมกับพระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดปรมัยยิกาวาส สิ่งสำคัญภายในวัดมีพระอุโบสถ มีการตกแต่งด้วยวัสดุนำเข้าจากประเทศอิตาลี ศิลปะยุโรปแบบพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่ 5 พระประธานในพระอุโบสถนั้นเป็นพระปางมารวิชัย ฝีพระหัตถ์พระองค์เจ้าประดิษฐวรการ ผู้สร้างพระสยามเทวาธิราช รัชกาลที่ 5 ทรงยกย่องว่า พระประธานองค์นี้งามด้วยพระพักตร์ดูมีชีวิตชีวาเหมือนคนจริง ด้านหลังพระอุโบสถมีพระเจดีย์รูปทรงแบบมอญ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พระมหารามันเจดีย์นี้เมื่อปีพ.ศ. 2427 และใกล้กันนั้นมีพระวิหารซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ ส่วนด้านหน้าพระวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหินอ่อน และมีพระนนทมุนินเป็นพระพุทธรูปปางขัดสมาธิเพชร ซึ่งพระศาสนโสพลหรืออ่อน เจ้าคณะมณฑลกรุงเทพ สร้างเป็นพระพุทธรูปประจำเมืองนนทบุรี พระยาราชสงครามเป็นผู้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ด้านใต้พระวิหารพระพุทธไสยาสน์วัดมอญเก่าแก่แห่งนี้มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงามากมาย ทั้งยังมีม้านั่งสำหรับชมทัศนียภาพอันสวยงามริมเกาะอีกด้วย นับได้ว่าเป็นวัดที่เชิดหน้าชูตาของชาวเกาะเกร็ดเป็นอย่างมาก ซึ่งหากใครมีโอกาสแวะเวียนมาที่เกาะเกร็ดแล้ว อย่าพลาดที่จะมาเยี่ยมชมในความวิจิตรงดงามของที่นี่กันค่ะ